P N T Music on Tour นะครับ แล้วก็มินิคอนเสิร์ตของวงยูเลนัทนะครับ
อ่ะขอเสียงเชียร์หน่อยครับผมกองเชียร์กองเชียร์ อ่ะแล้วแพ้ตอบเลยครับว่าไงนะ
เท้านักเรียนนะ
อันนี้ปออะไรกันคะเนี่ย
อ่ะสวัสดีครับทุกคน ผม TeTae Rock You นะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่โรงเรียนวัดม่วงนะครับ วันนี้จะมี workshop Guitar และมินิคอนเสิร์ตนะครับ กับ P N T Music on Tour นะครับ แล้วก็มินิคอนเสิร์ตของวงยูเลนัทนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรากำลัง sound check กันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาให้ดูบรรยากาศ sound check ก่อนนะฮะ อันนี้พี่น้อยนะครับมือกีตาร์ พี่น้อยพร้อมไหมพี่วันนี้
พร้อมเต็มที่เลยครับ
นะฮะกีตาร์คาซุกินะครับตู้กีตาร์ครับมาดูครับเป็น Bullet นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูเบสกับกลองนะฮะอันนี้กำลังเซตกลองนะครับเป็นเซต Pearl นะครับอันนี้พี่โจนะครับมือกลองอันนี้จะเป็นเซตกลองที่ใช้นะครับผม อ่าก็จะมีการจูนกลองนะฮะ อ่าต่อมานะครับมาดูฝั่งตู้เบสบ้างนะครับ ตู้เบสก็จะเป็น Bullet นะฮะ Bullet เหมือนกันนะครับ อ่าพี่ทวีก็จะใช้ Squier ตัวนี้นะครับ นะครับ อ่ามาดูเซตของผมนะครับวันนี้ผมจะใช้เป็นกีตาร์โปร่งนะครับนี่คาซุกิตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ใช้เป็นตู้แอม New X นะฮะ ตัวนี้หกสิบวัตต์นะครับเสร็จปุ๊บไม่พอนะครับต่อเอฟเฟกต์นะครับ Dem Effect เป็นเสียง overdrive กับกีตาร์โปร่งนะครับผมอ่าเรานี้ก็เป็นขาไมค์ของผมนะครับนี่เตรียมพร้อมเลยนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับก่อนเริ่มโอ้โหน้องๆก็มาดูกันเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวอีกนิดนึงก็ใกล้จะเริ่มแล้วครับผม
เอาเอาทรงอย่างแบด ขอแสดงว่านักเรียน น้องๆวัดม่วงนี่ทรงแบดกันเยอะมากนะเนี่ย เอาเดี๋ยวขออีกรอบเดี๋ยวขออีกรอบหนึ่งนะ อ้าวสนุกสนานกันครับ เต็มที่เลยครูบอก อ้าวสุขนั้น จำได้หรือเปล่า ถ้าจำไม่ได้ ค่อยๆก็เอา คุณครูสอนลองเล่นกับเราอาจารย์ไม่เอากับเพลงสู่คุณเอาช่วยกันหน่อยสองหนึ่งสอง สองสองสี่เอ้าสองสามหกเอ้าสองสี่สุดยอด โอ้โห เอ้ยทางโน้นไม่ได้ยินเสียงเลยเออ เออ เออ สองเป็นยี่สิบ เออเด็กเป็นยี่สิบสองสอง โอ้โหสุดยอดโรงเรียนวัดม่วงของเรา โอ้โห อ้าวตบมือกันหน่อยตบมือให้พวกเรากันเองอ่ะ สุดยอดสุดยอด
โอเคผมว่าตอนนี้น้องๆแบบอยากมีส่วนร่วมกับเราเยอะมากผมขอน้องๆที่เล่นกีตาร์สามคนขึ้นมาบนเวที
ใครเล่นเป็นขอเชิญเข้าไปที่สามคนพอสาม
ใครขึ้นมาเร็วสุดขึ้นมาหน่อยครับ อ่ะขอเสียงเชียร์หน่อยครับผม
กองเชียร์กองเชียร์โอ้โห
อ่ะกองเชียร์มาแล้ว คาฮองแบบนี้จาก บี เอ็น เค Music นะครับ อันนี้น่าจะเป็นกระเป๋าผ้าแบบพับได้นะครับ ขอบคุณมากเลยมาขึ้นมาเล่น Canon Rock นะครับ เสียงแตกหน่อย เสียงแตกหน่อยมา ช่วงนี้ขอ workshop ก่อนนะครับผม วันนี้เรามากับทาง บี เอ็น เค Music โอ้นะแพ้ตอนนี้คนยกมือเพียบเลย <laughs> เดี๋ยวผมขอเอาคนใกล้ๆผมก่อนนะอ่าน้องๆผู้หญิงคนนี้นะ
แต่ยังไม่แจก
อ่ะโอเคคำถามครับ
ทำไมถึงกีตาร์มีเส้นเส้นที่มันเป็นแบบ ถี่ๆค่ะ
ทำไมกีตาร์มีเส้นที่มันถี่ๆครับ น้องแพ้ครับงานยากครับ
ไม่ใช่เรื่องซื้อก็สั่งก๋วยเตี๋ยว
อ่า
อ๋อกีตาร์กีตาร์ทำไมถึงมีเส้นใช่ไหมถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์น้อยเบาแป๊บ กีตาร์ถ้าไม่มีเส้นมันก็ดีดไม่ได้เพราะมันต้องใช้สายถ้าเราไม่มีสายมันก็รู้จะดีดอะไรก็เหมือนกับดีดลมก็ไม่ดังดังนั้นมันต้องมีสายแต่ถ้ามีสายมันก็ต้องมีเสียงถ้าเราไม่ไม่มีสายก็ไม่มีเสียง แล้วแต่เราต้องต้องต้องสายตั้งสายให้ถูกนะ ตั้งสายสายหนึ่งควรจะเป็นเสียงอะไรสายสองเสียงอะไรสายสามเสียงอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราตั้งสายไม่ตรงอ่ะมันเล่นแล้วมันก็ไม่เพราะแล้วเวลาร้องเพลงกับคนอื่นก็ร้องไม่ได้ไม่สนุกไม่ว่าจะเป็นสายกีตาร์โปร่งกีตาร์ไฟฟ้ามันก็ต้องมีสาย งงไหมงงไหม
งงไหม
ไม่งงแล้วนะ
อ่าไม่งงนะครับอ่าโอเคอ่าเราอันนี้ใกล้ใกล้สุดเลยอ่ะ
โอเคได้ครับขอบคุณมากขอบคุณมากเออดี
เราขอคนใกล้สุดก่อนนะ
ทำไมกีตาร์ถึงมันมีสายกี่อันแล้วปรับระดับยังไงถึงจะมีเสียงดี
อ่าน้ำแพ้ตอบเลยครับ
ว่าไงนะ
เดี๋ยว อ่าพี่พี่ขออีกรอบหนึ่งพูดช้าๆชัดๆอีกรอบหนึ่งนะ
เอา
กีตาร์มันปรับระดับยังไงถึงจะเสียงดีหมุนตรงไหนคะ
อ๋อกีตาร์ทำยังไงให้เสียงมันดีใช่ไหม
อ๋อ
อ๋อมันมันอยู่มันอยู่ที่เราปรับสมมติว่าเราเล่นกีตาร์อย่างเงี้ยกีตาร์โปร่งอะถ้าเราซื้อจากโรงงานส่วนมากทางบริษัทอะเขาจะขายเป็นนั้นมาใช่ไหมสายจะสูงสายจะสูงมันจะเล่นทำให้เจ็บนิ้วฉะนั้นเราต้องให้ให้ใครที่ถนัดฝน saddle ให้มันเตี้ยลงหน่อย saddle คือไอ้หย่องหลังอะหย่องหลังอะให้มันเตี้ยลงหน่อยไม่สายได้เล่นง่ายๆได้ไม่เจ็บไม่เจ็บมือแต่เสียงไม่ดีเนี่ยมันอยู่ที่เนื้อไม้ เนื้อไม้แล้วก็งานถ้าเนื้อไม้ดีๆแบบไม้แท้แน่นๆอ่ะเสียงมันจะเพราะมีคาโซกิอยู่รุ่นพวกเนี้ยเนี่ยนี่ก็เสียงดีเนี่ยเสียงพวกเนี้ย คาโซกิเนี่ยโอเคกีตาร์เขา
โอเคไหมครับ
มาตรฐานไม่แพงจับต้องได้ราคาถูกอ่า เราไปเล่นนอกสถานที่ก็ได้เออ
อันหรือเช่นเนี่ยคนนี้คือช่าง
ใช่ใช่ อ่า
นะครับช่างอันดับต้นๆของฝั่งธนแถวนี้เลยเนี่ยหาน้าแพ้เลยนะฮะ
นี่อยู่ตรงข้ามเลยถ้าเราซื้อกีตาร์มาถ้าเล่นไม่ได้ทำไม่ดีเล่นไม่ถนัดเจ็บนิ้วเจ็บมืออะไรก็ไม่อยากเล่นไปหาแพ้มิวสิกที่เพชรเกษมเก้าสิบสี่ทำให้ฟรี ฟรีสำหรับโรงเรียนวัดม่วง
ฟรีเลยสำหรับน้องๆวัดม่วง
ฟรีสำหรับโรงเรียนวัดม่วงของเรา
อ้าวน้าแพ้บอกแล้วนะครับทุกคน
อ่าใครมีกีตาร์แบบ
วิดีโอเป็นหลักฐานเลยนะฮะ
อะไรดังคอแขกคอแขกไปเลยซ่อมให้ฟรี
ไม่ยากเท่าไหร จะไม่ไหว ใครๆจะเอา คนผู้สอนแล้วเล่นกันเรา จะไม่เหงากับเพลงสุข สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหก สองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองสิบเป็นยี่สิบสองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองสองสิบสองเป็นยี่สิบสี่ ส่วนคนนั้น ไม่ยากเท่าไหร
นี่มือเบสมือกลองนี้
นี่มี
มืออาชีพขั้นเทพเลยนะ
มือเบสจะไม่แนะนำตัวเลยว่าเบสมันมีกี่สายอะไรอย่างงี้
อ่า นะครับอันนี้อันนี้มือเบสนะครับน้องๆอ่าเบสเนี่ยจะเป็นเครื่องดนตรีย่านเสียงต่ำนะครับเดี๋ยวพี่พันวีลองเล่นเล่นย่านเสียงดู อ่าจะเป็นย่านเสียงต่ำๆเท่ๆแบบนี้แบบสุขุมนุ่มลึกอย่างนี้เล่นเบสนี้เริ่มต้นเล่นยากไหมครับพี่ทวีแนะนำน้องๆหน่อย
เออก็ต้องเล่นกีตาร์มาก่อนนะต้องมีพื้นฐานทางกีตาร์มาก่อนแล้วก็ค่อยมาปรับเปลี่ยนเป็นเบสหรือว่าจะเล่นเบสเลยก็ได้นะเออแต่จะจะเล่นกีตาร์ไม่เป็นแค่นั้นเองแต่เล่นเบสเนี่ยต้องมีต้องใจรักนะเพราะเบสเนี่ยสายมันสายมันหนากว่ากีตาร์ จะเจ็บนิ้วมากกว่าแต่ว่าเป็นอะไรที่ว่า เออ มันสุขุมนุ่มนุ่มลึกอ่ะเออมันแน่นเสียงมันแน่นเสียงมันแน่น
นึกแหมเหมือนไก่ทอดเลยนะ
เออเหมือนไก่ทอดอ่ะ
อ๋ออ๋อไม่ไม่เบสมันจะเส้นใหญ่กว่ากีตาร์ใช่ไหม
อ่าเบสจะสายจะใหญ่กว่านะครับ
แล้ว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 สายหนึ่งเขาตั้งเสียงอะไรเนี่ย
สายหนึ่งตั้งเสียง G เสียง
สายสอง
เสียงสายสายต้องเรียกว่าสายสองนี่ก็คือสาย D
สายดี
ต่อมาก็สาย A
เจ
แล้วก็ E นะครับ
อ่าเออ
มันมันก็จะ เล่นเหมือนกับกีตาร์กีตาร์นี่สายหนึ่งจะเป็น E สายสายหนึ่งของเบสนี่จะเป็นเสียง
อ่า
G นะครับอ่าอันนี้อันอันนี้น้องๆต้องไปลองเรียนรู้ดู
อันนี้คือคือตัวพื้นฐานนะที่มาตรฐาน
ใช่ใช่ใช่เป็นตัวควบคุมจังหวะคู่กับกลองนะครับเสียงเบส โอเคครับผม
สายสองพุทธมณฑลสายสองใช่ไหม สายสามพุทธมณฑลสายสาม ไม่ใช่แล้วอ่า
ไม่ใช่
ครับน้องๆมีใครเล่นเบสอยู่แล้วไหมอยากรู้ว่ามีมือเบสไหม
มือเบสมีไหมครับมือเบส
อ่ามียกมือบ้างนะครับ
โอ้มีแล้วมือเบส
อ่ามีมือเบสด้วยนะครับอันนี้พี่โจนะครับพี่โจมือกลองพี่โจตีกลองเก่งมากเลยนะครับผม ก็พี่โจเล่นกลองนี้ยากไหมครับแนะนำน้องๆหน่อยพื้นฐานอะไรต่างๆ
ก็พื้นฐานก็เริ่มจากง่ายๆตบมือให้เข้าจังหวะได้ก่อนนะครับพอเราตบมือเข้าจังหวะได้แล้วก็ ลองจำเสียงกลองแล้วก็ตีให้มันเข้ากับเพลงนะครับพื้นฐานอีกอย่างหนึ่งคือเราต้องเรียกว่าแยกประสาทสัมผัสระหว่างมือซ้ายมือขวาเท้าซ้ายเท้าขวาให้มันได้
แล้วลองสาธิตให้ดูหน่อยได้ไหมสาธิต
อ๋ออ๋อได้ครับ
อ่าเดี๋ยวเขาสาธิตให้ดู
pattern basic แล้วกันนะครับแบบพื้นฐานพื้นฐาน
basic เอาแบบ basic โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
ไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ใช่พื้นฐานแล้วแค่สองก็เดือด
พี่โจ พื้นฐาน
ตึกตึกโป๊ะ
อ่าเดี๋ยวขอ basic basic อีกทีหนึ่งนะครับ
ตึกตึกเออ โป๊ะเออ โต๊ะ อ่ะ โอ้แนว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 อ๋อ อ๋อ
อ๋ออันนี้เป็นจังหวะพื้นฐานมีใครทราบไหมเมื่อกี้พี่โจตีเพลงอะไร มีใครคุ้นๆไหม
อ้าวใครตอบถูกมารับรางวัลเลยครับ
มีใครตอบถูกมาหามาหาพี่คนแรกรับรางวัลเลยโอ้โหไม่มีใครรู้เลยครับผมต้องเฉลยละเดี๋ยวลองกิจกรรมต่อไปเมื่อกี้เป็นเพลงจักรยานสีแดงของโลโซนะอ่าตึกโป๊ะตึกตื่นเมื่อกี้นะเมื่อกี้จะเป็นจังหวะกลองพื้นฐานที่พี่โจแนะนำนะครับผม ครับทางฝั่งซ้ายมือที่เล่นกีตาร์ไฟฟ้านะครับ ตัวสีแดงคาซุกิตัวนี้นะครับ หลายคนก็จะงงว่าอาจารย์น้อยคือใครนะครับ อาจารย์น้อยเนี่ยฉายาเขาคือจอมขมังเวทนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเต้ขอให้เขาแนะนำตัวเขาหน่อยเขาไม่รู้อ่ะอาจารย์น้อย
อ่าเดี๋ยวให้พี่น้อยแนะนำ
สวัสดีครับน้องๆ
พูดตั้งหน่อยพูดตั้งหน่อย
เดี๋ยววันนี้เราจะมาให้ความรู้น้องๆเรื่องดนตรีนะครับ
อ่ะขอสักประโยคนึง
โอเคเลยครับ
ทำไมมันง่ายจัง
อ่ากีตาร์ไฟฟ้าพื้นฐานนะครับกีตาร์ไฟฟ้าเนี่ยจะเล่นกับ power chord เสียงแตกมันจะได้เสียงที่ร็อกร็อกแน่นๆนะครับพี่น้อยลองเล่น basic power chord หน่อย อ่า basic power chord พี่น้อยมีอะไรแนะนำ basic น้องๆตรงนี้ไหมเผื่อน้องๆแบบอยากเล่นกีตาร์ไฟฟ้า rhythm basic แน่นๆอย่างนี้
ใช้อุ้งมือของเราอุดไว้
ไหนไหนไหนอุดอุดยังไงอุดยังไง เอามืออุ้งมืออ๋อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อ่าใช้อุ้งมืออุดไว้
น้องเขางงว่าเนี่ยอุ้งมือ อ๋อให้มันบอดบอดหน่อยนะอ่ะ พวกสเกลพวกอะไรพวกเนี้ยน้องเขาจะงงไหมเนี่ย งงไหมอ่ะ
อันนี้เป็นการไล่ไล่นิ้วแบบสเกลนะครับพี่พี่น้อยลองเล่น basic พื้นฐานการไล่นิ้วกับกีตาร์ไฟฟ้า อ่าอันนี้เป็น basic พื้นฐานการไล่นิ้วนะครับเป็นการ warm เหมือน warm ยืดเส้นยืดสายเหมือนนักกีฬาเวลาที่เราจะลงแข่งกีฬามันจะมีการ warm up ยืดตัวอย่างเงี้ยอ่านักดนตรีก็เหมือนกันจะมีการ warm up ยืดเส้นยืดสายนะครับอย่างการไล่นิ้วพี่น้อยมีอะไรแนะนำน้องๆไหม basic พื้นฐานเลยในการไล่นิ้วให้แข็งแรงเลย
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ไล่ไปไล่มา
ไหนไหนไล่ดูหน่อยไล่ดูหน่อยเอาจากช้าไปเร็วนะ ตั้งใจมากเลย
อ๋อไล่เป็นนิ้วทุกนิ้วเลยนะครับก็จะเห็นว่าจะมีชี้กลางนางก้อยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ให้ตัวโน้ตชัดๆดังเท่ากันนะครับ dynamic คือน้ำหนักเท่ากันแล้วก็ไล่ให้นิ้วมีระเบียบอันนี้เป็นพื้นฐานนะครับ
คือทั้งคอนเสิร์ตและความรู้ด้านดนตรี แล้วก็เป็นเพลงที่เพลงการ์ตูนญี่ปุ่นด้วย หลาย ๆ เพลงก็ทำให้ครูยุทธนึกถึงสมัยครูเด็ก ๆ นะ อย่างเช่นเพลงดราก้อนบอลเซนเซย่าไม่รู้เคยดูเปล่า ถ้าไม่เคยไปถามพ่อแม่ดู น่าจะเคยดู พ่อแม่เขา
ไม่ไม่ตกใจแต่เขารู้เยอะนะเพลงอ่ะเขารู้เยอะมากเลยการ์ตูน
ครับผม แล้วก็มีการแจกของรางวัลมากมายเยอะมาก
มีเด็กสนใจเยอะนะที่ยกมือเราไม่เวลามันไม่ทันไง
นี่เป็นของดีมาก ๆ ที่นำมาแจกหลาย ๆ อย่างในวันนี้นะครับ
ต้องขอบคุณนะครับบริษัท บี เอ็น เค ของเรา
ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ที่แบบว่าเด็กๆสามารถร้องเพลงญี่ปุ่นได้ด้วยบางทีเราไม่นึกว่าเด็กๆจะได้ได้รู้จักเพลงนี้เลยขนาดเรายังร้องไม่ได้มีอีกเยอะเลยเดี๋ยวโอกาสหน้าครับเดี๋ยวให้พี่ๆได้มาร่วมสนุกกับเด็กๆใหม่นะครับขอบคุณมาก
เดี๋ยว Facebook กดไลค์กดแชร์นี่เลยนี่นี่นี่ไม่ว่าเป็นของพี่เต้เต้วงยูเรนัสนะครับนแพ้มิวสิกนะครับคุณแบงค์จาก บี เอ เค Music Mall นะครับทั้งหมดทั้งปวงขอเสียงปรบมือกับทุกท่านบนเวทีเลยครับ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับก็สุดท้ายนี้ก็
อันนี้เซ็นรองเท้ารองเท้ากีฬารองเท้านักเรียนนะครับตรงนี้เหรอ
อันนี้ปออะไรกันคะเนี่ย
ข้างในเหรอ นี่เซ็นยันข้างในรองเท้าแล้วนะเนี่ย
พี่ขอบคุณมากครับมีกำลังเล่นกีตาร์ต่อแล้วครับครับ
นักเรียนที่รองเท้าหายนะคะนักเรียนที่รองเท้าหาย
แก้ว
ก็ครูบอกให้นั่งรอตรงนี้เดี๋ยวครูหยิบให้นางก็ไม่รอลิงขวดน้ำ
เป็นแขนนะครับตอนนี้
โอ้ตาย
แขนนี่มันเป็นอะไรที่เป็นยากมาก
ครูแม็กปสามทับสองรองเท้านักเรียนหญิงรู้สึกจะเป็นของห้องครูแม็กนะคะอยู่นี่ บิงไปบอกครูแม็กซิว่ารองเท้าเป็นของใครครูแม็กได้แจ้งในไลน์ผู้ปกครอง ครูแม็กนั่งอยู่กับครูเค้ก
รองเท้ากีฬาอีกแล้วครับตรงนี้เหรอ
คุณครูจะว่าไปเนี่ยรองเท้า
เออแล้วครูไม่ว่าเหรอเดี๋ยวพี่ถามหน่อยเนี่ยมาขีดอย่างเงี้ย
รองเท้าเปื้อน เออ ครูไม่ว่าอ๋อ
แล้วเดี๋ยวคุณครูก็ถามว่าใครขีดอ้าวพี่เต้ขีดอ้าว
ครูใหญ่เลยพี่เต้ขีด
นี่ไม้บรรทัด อ่าครับไม้บรรทัด
เด็กหญิงอภิญญา
こんにちはสวัสดีครับ ฉันมาวันนี้มีเรื่องจะบอกอานาตาโน
workshop Guitar และมินิคอนเสิร์ตเสร็จแล้วนะครับหลังจากเซ็นลายเซ็นอะไรให้น้องๆพูดคุยกับน้องๆนะครับก็ไม่ได้ถ่ายปิดคลิปที่โรงเรียนนะเมื่อกี้วุ่นวายมากเลยนะครับแล้วก็แยกย้ายกันหมดแล้วนะครับอันนี้ก็มาปิดคลิปข้างนอกแล้วกันนะครับแล้วตอนนี้ก็กำลังจะเคลียร์ของนะครับเช็คของท้ายรถนะครับอันนี้ก็เป็นกีตาร์คาซุกิที่ใช้บนเวทีเมื่อกี้นะครับ วันนี้ก็รู้สึกว่าสนุกมากนะครับ แล้วก็ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่ให้สนใจในการ workshop มากๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือขอบคุณทาง บี เอ็น เค Music Mall ด้วยนะครับผมที่มีกิจกรรมสนุกๆแบบนี้นะครับ โอเคงานหน้า พี เอ็น ที Music on Tour เราจะไปกันที่ไหนเจอกันนะครับผมรอติดตามการอัปเดตกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ